ด ยกขึ้นมาครับแล้วก็เรียบร้อยเปิด ยกขึ้นมาครับแล้วก็เรียบร้อยเปิด
ยกขึ้น มาครับแล้วก็
ก็เรียบร้อย เก้าต่อหกครับเปิด ยกขึ้นมาครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับโอ้โห เริ่มอาละวาดอีกแล้วครับเก่งโยครับ ต่อสี่ครับ เข้าแบ็กมาเปิดครับ โยยกจ่ายอีกแล้วครับโอ้โห ยกจ่ายครับลูกนี้
หนึ่งแต้มครับผู้กองสนธยาครับเสิร์ฟมาเปิดได้ครับทางด้านโยธินตันศรี และลูกฟาดลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ เป็นคะแนนของทีมบดีลีมาบรรยายในแบบการแข่งขันเลยครับในรอบแปดทีมเลยครับเก้าต่อสิบครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับทางด้านจามาทีมครับโยธินให้กับทางด้านเจ้าเก่งครับโอ้โห เตะช็อตลูกนี้ครับเรียกว่าลูกช็อตไฟฟ้านั่นแหละครับเก้าต่อสิบเอ็ดแต้มครับ จังหวะการเสิร์ฟของผู้กองสนธยาครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับจามาทีมครับจังหวะเน้นๆเตะช็อตอีกแล้วครับ โอ้โหลูกช็อตไฟฟ้าครับลูกได้ครับจามาทีมครับจังหวะเน้นๆเตะช็อตอีกแล้วครับโอ้โหได้ครับจามาทีมครับจังหวะเน้นๆเตะช็อตอีกแล้วครับโอ้โห